สวัสดีครับแอดทวี ศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาบอกข้อดีของการอบนะครับ อันนี้เป็นเตาเผาไม้สดนะครับ ซึ่งการอบแอดได้อบมาตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งมื้อวานนี่จนถึงตอนเช้านะครับนะครับ เตาก็ยังร้อนๆอยู่ แล้วพอแอดมาจุดนะครับนะครับ จุดตอนเช้าก็ประมาณหกโมงกว่าๆนี่แหละครับ ตอนนี้แอดจะให้เบิ่งเวลานะครับนะครับเจ็ดโมงห้าสิบนาทีนะครับ แล้วแก๊สเบิ่งครับนะครับ อันนี้ยังบ่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้แอดก็บ่ไว้ใจนะครับ เพราะว่าเป็นการเผาไม้สดนะครับนะครับ ไม้ก็หลายนะครับในในถังนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เพิ่งตัดมาสิบกว่ามือนะครับแล้วก็แอดก็เอามาย่างมาหยังแหน่จักหน่อยพอให้มันไอแตกหรือว่าพอให้มันคายความชื้นนะครับ ภายในสิบมือแล้วแอดก็เอามาเผานะครับนะครับน้ำหนักก็ยังหนักอยู่นะครับไม้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นไม้สดนะครับ จะเห็นสังเกตได้ว่าไม้กลุ่มนี้แหละครับนะครับ ที่แอดเคยลงคลิปไปนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นไม้ยางพาราถือว่าแอดตัดนะครับแล้วที่นี่แอดก็จะมาเผาเลยนะครับ เดี๋ยวที่นี่ผลปรากฏว่านะครับแก๊สก็มาเร็วมากๆเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนี่แอดก็บ่ไว้ใจนะครับ เพราะว่าเป็นไม้สดแอดรู้ดีว่ามันมีปัญหานะครับแอดก็จะเผาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแอดก็เลยมาบอกว่าการเผาไม้สดนะครับ หรือว่าไม้ชนิดต่างๆนะครับแอดเน้นย้ำประจำนะครับ ว่าถ้าเกิดมือใหม่หรือจังใดก็ลองอบเบิงก่อนนะครับ อบเบิงนะครับ อบให้มันร้อนจังซี่นะครับ ก็จะได้การคายแก๊สเร็วมากขึ้นนะครับนะครับ เบิ่งเวลานะครับ เห็นบ่ครับเจ็ดโมงห้าสิบสองนะครับแอดเว้าอยู่นี่แก๊สก็นิ่งนะครับ ก็จะรู้สึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าแอดบ่ได้ไปทำการจุดเพิ่มหรือว่าเฮ็ดอีหยังเลยนะครับ แอดเพียงแต่เป่าพัดลมนิ่งๆไว้นะครับ แบบนี้นะครับครับ ต่อไปแอดก็จะสังเกตการนะครับ แล้วก็จะมาอัปโหลดเรื่องเล่าวเกี่ยวกับการเผาไม้สดครั้งนี้นะครับ แต่คลิปนี้แอดจะมาบอกว่าการเผาไม้สด นะครับก็ขอให้อบก่อนนะครับมันมีข้อดีแบบใดโน่นนี่นั่นจังซี่นะครับแอดก็เลยนำภาพนะครับเสียดายภาพสวยงามนะครับว่ามันเป็นความจริงจังซี่นะครับแอดก็เลยมาบอกนะครับเพื่อจะได้ ประกอบการ เรียนรู้หรือวิธีการ หรือเป็นประสบการณ์นะครับในการเผาครั้งนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีอย่างสงสัยเกี่ยวกับการอบนะครับหรือว่าการเผา ไม้ชนิดต่างๆนะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์มานะครับแอดจะยินดีตอบรับ หรือว่าตอบ เสมอนะครับเพื่อให้การเผาถ่านของเราจะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับบ่ว่า เอฟ ซี มือเก่าหรือว่ามือใหม่หรือว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ